นู่นให้ดูหิมะบนภูเขานู่น สวยไหมจ๊ะ สวยไหม ให้ดูหิมะบนภูเขาจ้า ใกล้ถึงวัดแล้ว ใกล้ถึงวัดแล้ว ใกล้ถึงวัดแล้วจ้า อีก 3 นาทีก็จะถึงวัดแล้วจ้ะ
Oh, das ist kalt. <laughs> Hier ist fast minus.
ก็ยังมีหิมะบนภูเขาอยู่ ตอนนี้แวะซอย จะถึงวัดแล้ว โอเคนะจ๊ะ